เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม กลับมาพบกับ Mafia สาม นะครับผม เราไปทำ story mission กัน story mission ที่ว่าอยู่ตรงไหนวะ ข้างในนี้หรือเปล่า สงสัยต้องเข้าไปข้างในครับ แงะประตูเข้าไปเลย อืม เอาทางเข้าก่อน อ่า ได้ครับ เข้าได้ง่ายๆ มาที่ไหนวะ เฮ้ย หยิบเงินได้ หยิบเงินเลยแล้วกัน <laughs> ข้างใน นี่เปิดได้ไหม มีกล่องยา หยิบยาได้ ดีมาก ข้างในล่ะ เปิดเข้าไป เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่ในนี้เลยวะ ซ่อนอยู่หรือเปล่า
Fish, and he sure can't run a business for shit, but at least we gotta sell decent shine.
อุ๊ยชิบหาย แล้ว บานเลยกี่ตัว ไอ้นี่ไม่เห็นตู โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยเชี่ยเพียบเลย เฮ้ย มานี่ ลบชแวบตรงนี้ไม่มีใครเห็น กดอะไรนกหวีดนะ กดที
Okay, that didn't sound right.
มาเพียบเลยครับ เดินมาดูดิ เดินมาดู อ้าวละสองที
The hell?
มานี่เลย มานี่ ปัก มานอนหลับ
That son of a bitch is gone.
นอนหลับจ้า
What?
ไอ้นี่ด้วยปักอีกตัวหนึ่ง
Good. Shit. Shit was that?
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนั้นเห็น เห็นปะวะ
Shit. Fuck him up!
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Violating your corpse.
ไปไหนแล้ว
I'm gonna piss on your corpse and fuck your mother!
เฮ้ยมันอ้อมมา มัน อ้อมมา เดี๋ยวก่อน อุ้ย ซัด โอเค รีโหลด มันหนีเหรอ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยมันหนีว่ะ ปะโถเอ้ย เฮ้ย ตำรวจมาปะวะ ไม่ได้ว่ะ มันหนีครับ ไม่เป็นไร เรามาแค่ทำลายของมันทิ้งแล้วกัน
He won't get away from me.
ยิงหัวเรียบร้อย ดรอปตัง โอเค ปืนยาว อยู่ไหน ไม่เห็นว่ะ ปืนแม่ง ยิงไม่ดีเลยอะ ปืนดีด ไม่เป็นไร
Gotta do everything myself.
ไอ้นี่หนึ่งตัว เอาละ ซัดเข้าหัว สวยงาม เฮ้ย ชะแวบ โอเค ระเบิดตัวเองตาย ซ้ำ เรียบร้อย มันไปไหนแล้ววะ มันวนกลับมาเหรอ แต่เดี๋ยวเราต้องทำลายของมันก่อน ทำลายของทิ้ง โอเค ดีมาก ไปได้ หมดหรือยังเนี่ย โอ้ยมันไปหนี มันหนีไปแล้วว่ะ เดี๋ยวก่อน หนีไปแล้วว่ะ มีรถตามไหม โอ้โห รถคันนี้ไม่เอานะ ต้องเป็นรถเราแล้วมั้งแบบเนี้ย
Say they all drugs. Just, you know.
ชิปหายแล้วมันหนีไปแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วรถเราอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วรถหายวะแป๊บนึง ข้างหน้า เดี๋ยวไปหารถก่อน โอเค ศัตรูเราหายไปแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ไปไหน ทางออกอยู่ตรงนี้ เปิดประตู อ้าว เปิดอยู่แล้วนี่หว่าปะโธ่ รถสีแดง นั่นหรือเปล่าวะ
Test, she says. What are we supposed to do? So the fellas
เดี๋ยวไปรถก่อน วิ่ง คันไหนวะ คันนี้ไง
So he's off his feet for the
โอเค เปิดแบบนิ่มๆ หูตำรวจบานเลยฝั่งนู้น เดี๋ยวก่อนนะที่เราต้องหา มันไปไหนแล้ววะ มันหนีไปไหนแล้ว เอ่อ นี่หรือเปล่า เกี่ยวไหม มันหนีไปแล้วว่ะ เมื่อกี้เนี้ย งั้นเราไปฆ่าคนก่อนดีกว่า ไปไล่ฆ่าคน ไม่รู้หนีไปไหน ช่างมัน อ่ะ มาฆ่าคน เฮ้ย ไอ้นี่เห็น ไอ้นี่เห็น ชแวบ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เห็นเลยอย่างนี้ เห็นปะวะ ต้องมาดูนะ แบบนี้ต้องมาดูนะ ไม่ได้ว่ะ ชิบหายละ อ้าว เดินลงมา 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 นี่ เปลี่ยนที่ ล่อมันมา
Hell was that?
เฮ้ย มีเครื่องแจมด้วย อ้าว ล่อมันมาก่อน ให้มันเดินมาดูช้าๆ เฮ้ย มีกี่ตัว เหมือนไม่ได้มีตัวเดียว ตัวเดียวแล้ว มานี่เลย เชือด ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้แจมได้ ขอ ขอลองหน่อย มา เรียบร้อย ถ้าเราแจมมันจะเห็นตำแหน่งทุกคนนะครับ โอเค แจม
They got no fucking idea. Shot is fucking shot. I don't care what those coon asses in the bayou.
เราจะ เห็นการสนทนาทุก อย่าง รถยังอยู่ ข้างใน เฮ้ยมีเดินมาลบชงแวบ อะไรวะทำไมมันต้องแบบ ทะเลอทะล่าทะล่าทะเลอด้วย อ่ะล่อมาดู ฮะเสียงอะไร เดินมา อยากรู้ก็เดินมาดู <laughs> เฮ้ยสองตัวเลยฮะ เฮ้ยสองตัวเลยอะ ปัก ไอ้นั่นเห็นดิวะ
Well, shit.
เวรละมึงเห็น
I'm stuck.
เรียบร้อยหนึ่งตัวตาย
Running for cover.
ที่เหลือ เข้าหัว
Dropping like fucking flies.
โอเค เอ่อข้างบน ข้างบนมีข้างบน มี
Don't you know you're dead? I'll get boys down here.
เฮ้ยมันโทรมันโทรทะลุยิงทะลุเลย
Need to lay low.
โทรเหรอจะโทรเหรอ มันจะเรียกเพื่อนเว้ย
In my sight, motherfucker!
รู้ทันเอ้าไอ้นี่
You asshole.
น่าจะล่วงน่าจะล่วงแป๊บนึงอยู่ไหน ซ้ำเรียบร้อย เวน ตาย ทำลายทิ้ง หมดหรือยัง เออ หมดไหม หมดปะวะ อ่ายังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกเพียบ หาก่อน มีเงินด้วยนะน่าอยู่ข้างบนว่ะไปดูก่อน อยู่ข้างบนแน่เลยเงินน่ะ เก็บเงินมา เก็บยังไงอ่ะ โอ้โหต้องปีนขึ้นไปเก็บ ดีมาก เปิดประตู ไปข้างนอก รถทำไร เรียบร้อยระเบิด mission นี้สำเร็จฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราไปต่อ ไปต่อที่อื่น ตรงนี้เหรอ อ่าตรงนี้ใกล้ๆโอเค ไปฆ่าคนไกลไหมห้าร้อยเมตรเลยเหรอ ไกลแล้วเนี่ยขี่รถดีกว่า ออกเดินทางเฮ้ยรถตำรวจต้องค่อยๆขี่ อย่านะ ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ อ้าวละไปต่อ <laughs> โอเคลุย จอดแบบเทพๆแบบเทพๆเขาจอดกันข้างใน ข้างในเหรอ
This can't be good.
มีศัตรูไหม อยู่ข้างในนู้นหมด เลยเว้ย
Coming through.
ใครวะไม่ได้ตั้งใจขอขอเดินเข้ามาหน่อย เอาละโผล่มาพอดีแถวๆนี้ อยู่ข้างหลังร้านนี่เองครับ
Happened to Glenn. Anyway, the butcher grins that fucking grin of his and says,
มานี่มา ดู
The fuck was that noise?
ล่อมันมา ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้นี่เดินอยู่ มันจะมาไหม มานี่ มานี่มา ซับ
All right, then.
ชิบหายแล้ว ไอ้นี่เห็น
It's not right, skulking around like that.
มันเห็นแต่ว่ามันไม่ว่าอะไร <laughs> ช่างมันดีมาก เห็นแต่ไม่ว่าอะไรถือว่าดี เอาละเดี๋ยวก่อนนะ เข้าข้างหลังได้ไหม เสียบเลย อืม ปักแบบโหดลินคอน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เห็นศพปะวะ มันจะเห็นได้ ระวังให้ดี เดี๋ยวรอมาหันหลังก่อน โอเค ดีมาก เดินมา
Huh?
เฮ้ย มันเห็น
Beat feet, cocksucker!
ชิบหายแล้ว มันเห็นปะวะ เดินมาดู เดินมาดู เห็นว่า
What?
เฮ้ย หลบก่อน มันฮะแล้ว
Shit! Ain't coming back from that.
อ่า มาแล้วจ้า
Fine.
มานี่มา
Let's look someplace else.
เวละมึง เวละมึง เดินมาใกล้ๆ เดินมาใกล้ๆ มานี่ อืม มา หลบ
Oh, Jesus.
ดี มาก
He's dead.
Got a dead guy! Might have seen him.
ล่อมันมา ไอเชียมาสองตัวเลย เอาไอ้นี่ก่อนเลย เป้าหมาย อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว
Tell me what you know about the Sweetwater Distillery.
ชิบหายมันโทรตามเพื่อน
All the cash we bring in from selling hooch, I know where it's being stashed.
ฆ่ามัน
That's a big help. Thanks.
อืม ส่วนมึง ส่วนมึง เดี๋ยวก่อน เชือดคอ มาปักเลยครับ alert เลยทีนี้ เพื่อนมันมาแล้ว
Lord above!
มาบานเลย
Run, run, go!
ไหนวะ ไหนวะ อืม อืม เต็มหน้า ยิงหัว เล็งที่หัวไว้ เล็งที่หัวไว้ อยู่ไหน อยู่ไหน
Fuck, I need that.
รีโหลด
Gotta do everything myself.
อะไร อีนี่มึงจะไปไหน มึงจะวิ่งไปไหน
This is the way you die!
อุ้ย ไอ้ห่านี่ โอเค
Now,
เต็มหน้า อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็น เฮ้ย เจอแล้ว เจอตัวยิง
God damn it!
แลกกัน แลกกัน หัว เรียบร้อย หมดหรือยัง
I'm not fucking ready.
ใครยังไม่ตาย ยิงตูด มีอีกไหม มีใครจะโผล่มาไหมครับ โอ้ย ช่วงนี้ มี มีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ โอ้โห ตายกันเกลื่อนเลย รีโหลดก่อน เอ่อ ตรงนี้หยิบตังค์ได้ โอเค ได้ตังค์ กระสุนเราน้อยมากเลยช่วงเนี้ย โอ้ย พวกนี้ เก็บกระสุนได้ไหม ได้มาอีก เพิ่มอีกสองนัด กระสุนเพียบเลยตรงนี้ โอ้โห ปืน กระสุนไม่มีเลยอ่ะ อยากได้กระสุนปืนยาวมากเลย ไม่เป็นไร ไป ชิงของ เราจะไปทางไหนวะ ชน เอ้า ชนไม่ได้วะ แล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวหาทางไปก่อน ทางนี้ ทางนี้ ปะโถเอ้ย มียิง มียิง ทางไป นี่ไง เจอทางไปแล้ว เออ นี่แหละ สำเร็จ ฮ่าฮ่า ไป เอาของไปส่งกัน น่าจะปลอดภัย อะไรวะเนี่ย อุบัติเหตุเหรอ ชิปหายแล้วจะไปยังไงวะ นี่เลยครับ เลาะมาเลย อุ้ย ไปไม่ได้เลยเนี่ย เวรแล้ว คนกำลังรีบ นี่ อุ้ย อุ้ย ใครโทร ลงก่อน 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 อะไร มานี่ วิ่งไปชนเฉยๆ <laughs> ร่วงเลย จะแจ้งตำรวจเหรอ มันยาก ไป มาที่นี่เหรอ เกิดอะไรขึ้น เอาของมาส่งมันใช่ไหม เอ๊ะ มาคุย กันหน่อยสิ
Bevis can't be happy about what you've been doing. You got Carl's attention. He's back at the Sweetwater Distillery.
Any idea how he'll react when I go in there?
He's bug shit crazy swamp people. How do you think he'll react? Still, might be worth keeping him around. No one knows the bayou like he does.
Owe you one for this, Nikki.
Damn right you do. Bevis is waiting for you. Real interested to see how you handle him.
ดูเหมือนเราจะได้ mission ใหม่อีกแล้ว นี่อะไรวะเนี่ย หยิบไปเลยแล้วกัน เหมือนจะมี mission เพิ่ม แต่จะบอกว่าคันนี้เป็นรถเราไม่ใช่นะ ไม่เอาคันนี้นะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฝนตกครับ ไป เอาเข้าไม่ได้มั้งเนี่ย
This ain't a black thing, but you got a gun.
ส อ่าล่อมาดูเลย แล้วกัน
Just don't let nothing happen to me.
มีเสียงอะไร เดินมาดู มานี่ ปักคอ เรียบร้อย โอเค อ่ะ เราต้องเข้ามาจัดการข้างใน ข้างบน <gasps> บานเลยอย่างนี้บาน เปิดฉากเลยดีไหม ตัวเดียวเองอะ ตัวเดียวเองอะ ไอ้นี่คนเดียวเองอะ น่าจะเล่นได้สบายๆ หันหลังด้วย ปักเลย โอ้โห ทะลุ เชียรินคอนแม่งยังโหด ข้างบน
You worried about your paycheck?
เหมือนมันจะเดินลงมาดู หลบก่อน
I should ignore that.
ไม่เดินลงมาดูเว้ย
Listen, once we clean this mess up, you can bitch at the boss until you blue in the face.
ข้างใน ข้างบน ย่องขึ้นไป
Christ, he's dead!
ย่องขึ้นไป
Am I imagining things?
เดินมาดูสิจ๊ะ เผื่อมีเสียงคนคุ้นเคย มาเร็ว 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 มานี่ ปาดคอ มานอนตรงนี้ เชี่ยแม่งโคตรโหดเลยลินคอน ประทับใจลินคอนมากๆ เฮ้ย ปืนดีป่ะ ปืนดีอ่ะ อุ้ยอยาก อยาก อยากใช้ อยากใช้ ปืนดีครับ กระสุนน้อยแต่ว่าดี ตรงนี้เหมือนมีตู้อะไรอยู่นี่ มีตู้อยู่ ชุดเกราะ ได้เสื้อเกราะมาใช้ โอเค แถวนี้มีไหม บานบอกเลย ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ อยู่ตัวเดียวใช่ไหม เดินอยู่สองตัว ลบ เดินมาดู เสียงใคร แฮ่ๆ ล่อมัน รอให้มันเข้ามาดู ก็มาดิครับ ไอ้เหี้ยมาสองตัวครับ อุ๊ย มานี่ ชิบหายแล้ว มานี่เลย ไอ้นี่เห็น ปัก เออ เสือกเห็น ปะโถเอ้ย มีเสียงปืน พลาดได้ไงวะ พลาดได้ยังไง โอเค มาฝั่งนี้ดิ ตรงนี้มีไหมกี่ตัว ไอ้นี่ตัวหนึ่ง มาโผล่มา ทะลุหัว เรียบร้อย แถวบ้านเรียกว่าตาย ไอ้นั่นใช่ป่าวะ ใช่ สองตัวตรงนี้ ระยะไกลยิง อุ๊ย ไม่โดน
Scaring the birds away.
อืม เปลืองกระสุนมากเลยอะ
Well, I'm on to you, buddy.
อุ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งตรงไหนวะ เรียบร้อยครับ หน้าแหก ดีมาก ตายแบบอนาถอนาถ อย่างนี้ชอบ ข้างบน โอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่เอากระบอกนี้ ขอกระบอกนี้ โอเค ปืนยาวกระบอกนี้ชอบมากเลย ทำไมมีเสียง มีอีกใช่ไหม ต้องมีอีกแน่นอนครับ ได้ยินเสียง ก็ไม่มีนี่หว่า เราจะขึ้นบนยังไงล่ะ ขึ้นบน ทางนี้มีไหม เฮ้ย กล่องบาน กล่องบาน มีกล่องบานด้วย เอากล่องบานก่อน กล่องบานจำเป็นมาก โอเค หนึ่งตัว หนึ่งตัวสบายมาก หนึ่งตัวไม่ยาก บอกเลย อืม หลับแบบสบายๆ มันเห็นปะวะ
Long gone.
สองตัว สองศพ ไหนอยู่ไหน ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่มีข้างบนแน่นอน มีเงินให้เก็บ เก็บเงิน ข้างบนแน่นอน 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 มา ไหนวะ อ่า นี่ไง เตรียมตัว โผล่มา เรียบร้อย เตรียมตัวตาย อันนี้ขัดขืน ขัดขืนหน่อย ฉุดกระชาก ฉุดกระชาก
Fuck you and fuck Burke!
You talk too much.
พูดมาให้หมด โอ้โห ไม่ทันได้พูดอะไรเลย เรียบร้อยเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยครับ มาถึงเอาเลยนะฮะ <laughs> จัดให้ ไป โอนเงินให้สดๆ
Emptied out the distillery. It's primed and ready for your boys.
I hope you're still standing. My boys are on the way. Snatch that slaughterhouse from him, and that fuck Barbieri will have to react.
เรียบร้อย สวยงาม ตัดภาพมาที่ไหน อ่า ตัดภาพมาที่ข้างนอกอีกแล้ว เหมือนเดิม เรายึดครองที่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เป็นของเราละ เป็นของเพื่อนเรา
Uh, Thomas Burke came to the States as a boy uh, when his father fled Ireland,
ตอนนี้เรามาทำงาน ให้กับโทมัสเบิร์กนะฮะ
likely because of his involvement in the Irish Civil War.
ปืนสมัยก่อนนั้นมันคลาสสิก จริงๆ
After his father died of a heart attack, uh, Burke started running booze to support himself.
สุดยอด
I mean, he turned bootlegging into an entire industry, and Sal Marcano took notice. Uh, Burke worked his way up the ranks, but could never be made because he wasn't Italian.
เรียบร้อยเหรอจ๊ะ เสร็จอีกหนึ่ง mission ห้า สบายมาก mission นี้ไม่ยากเลย ขึ้นรถ ไปเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้น ขอดู mission ก่อน mission story mission ตรงไหน อุ้ยตรงนี้เป็น story mission หมดเลยนะครับเนี่ย บานเลยอะ ที่อื่นยังไม่มีให้ story mission เลย นี่หลวงพ่อเจมอยู่ที่นี่ ไป เราไปจัดการเนื้อเรื่องกันต่อ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเลย คือจะบอกว่าเกมนี้ถ้าเราเคลียร์ story mission แล้วเนี่ย แล้วแล้วเนื้อเรื่องมันจะมาเองครับ cutscene จะมาเองนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ จากที่เล่นมาเนี่ย ไป ที่ตรงนี้เข้าไปได้ไหมอุ้ยร้าน อะไร วะ
Take off.
ทำไมมี
Not so brave after all. I know where you went, asshole!
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
You need to send the police.
เฮ้ย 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 อันนี้ โทรหาตำรวจ เฮ้ย มันจะเข้ามาปะ เข้าดีครับ มันจะมาปล้นเว้ย มานี่ ปัก บังอาจ ไอ้พวกนี้ มีอีกไหม ข้างนอก เดี๋ยวก่อน ขอฟาร์มก่อน รอบๆ พัดลม อุ้ยตังตัง ไม่ใช่พัดลม ตรงนี้น่าจะเป็นทางออก โอเค ยังไม่มีอะไรครับ ทางออกนี้ยัง ลองเปิดดิ โอเค ไม่มีอะไรทางหนี โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เราต้องมาทำลายนี้ทิ้งเว้ย อืม เฮ้ย เดี๋ยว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  มันเห็นเฉย มาดูเข้ามา เวรละ อื้อหือ ไอ้นี่ ใครโทร ใครโทร เดี๋ยว อีเจโทร แป๊บนึง มานี่ จะโทรหาตำรวจ อุ้ย หลับ หลับไป ใครให้โทร ไม่มีใครอนุญาตให้โทร มา ทำลายทิ้ง ทุบ เออ นี่คือวิธีมาเฟียเว้ย อืม ทำลายทิ้ง อย่าให้เหลือ ตายหาหมด ไม่มีใครเหลือรอด เฮ้ เอาคันไหนไปดีนะ สีดำดีกว่า ขึ้นเลย อู้เหยียบ อื้อหือ เหยียบคนตายนี่หว่า เราไปเลยได้ปะวะ น่าจะได้นะ ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เอาของมาส่งกัน ไม่ได้ของมาส่งดิ เข้าไปใน ร้านแล้วเข้าไปคุย
No one's paying up to Sonny Blue. It's really fucked him up with the butcher.
เอาละ เอา mission มาส่งจ้า มาถึงที่
Sonny's back over at the robber though. His language has taken an especially colourful turn of late.
I take it the butcher didn't appreciate Sonny's loan sharking and protection rackets being disrupted.
You got that right. And the Shinola's hit the fan. Sonny's set on getting things back to normal. You know, keeping his people more scared of him than you.
We'll see about that. Keep your head down till this is over, hear?
I hear Sonny's a bit pissed at some mysterious coloured fella disrupting his business. Even went all the way down to the meatpacking plant to wait for him.
เรียบร้อยเหรอ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต้องเดินทางต่อครับ อีกไกลเลยทีเดียวเชียว